คุณชวนหลีกภัยผู้มากบารมีของพรรคประชาธิปัตย์ ท้าให้ไปถามคุณชัชชาตินะครับบอกว่าเรื่องที่แกพูดมันจริงไหม ย้อนปมไม่ซ่อมถนนภาคใต้เนี่ยเคยบอก เอ่ยปากเลยว่าอย่าพูดถึงเลยครับผมอายคุณตรีชฎาออกมาสวนคุณชวนบอกว่าอย่าขุดเรื่องเก่าเลยเพราะไอ้เรื่องเก่าที่ขุดมานั้นเนี่ยมันคือการใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยนะคุณชวนไอ้เรื่องงบภาคใต้เนี่ยคือทำไมคุณชวนชอบพูดก่อนมีการเลือกตั้งทุกที ไม่รู้ว่ามันทำให้พื้นที่ภาคใต้ เสียงน้อยลงหรือใครจะไปแย่งฐานเสียงภาคใต้คุณชวนเนี่ยเคยพูดมาหลายปีก่อนนะครับช่วงนั้นก็มาเล่าข่าวการเมืองใหม่ๆได้ยินคุณชวนพูดถึงถนนภาคใต้แย่ เพราะว่า คุณทักษิณ หรือใครก็ตามที่อยู่พรรคเพื่อไทยเคยวางยาไว้สมัยรัฐบาลวันนี้ไม่รู้มากันยังไงขุดเรื่องนี้มาพูดต่อนะครับ แกเป็นประธานรัฐสภา พูดจาก็เกี่ยวกับระบบในรัฐสภากฎระเบียบต่างๆแต่อยู่ดีวันนี้ลงมาเวทีการเมืองแล้วครับเพราะใกล้การเลือกตั้งลงมาเล่นเองแล้วนะครับสำหรับคุณชวนหลีกภัย นะครับผู้มากบารมีของพรรคประชาธิปัตย์ ท้าให้ไปถามคุณชัชชาตินะครับบอกว่าเรื่องที่แกพูดมันจริงไหมย้อนปมไม่ซ่อมถนนภาคใต้เนี่ยเคยบอกนะครับ คุณชัชชาติถึงกับเอ่ยปาก นะคุณชวนเนี่ยดึงคุณชัชชาติมาเป็นพยานเลยนะครับเอ่ยปากเลยว่าอย่าพูดถึงเลยครับผมอายนะคุณชวนเล่าว่าเนี่ยเคยไปบอกคุณชัชชาติเหมือนกันเพราะเป็นรัฐมนตรีคมนาคมติดต่อไปคุยกันตอนหลังมาเจอแล้วถามเรื่องนี้อีก คุณชัชชาติบอกอย่าพูดถึงเลยผมอาย เนี่ยคุณชวนก็เลยเอาข้อมูลใหม่มาประกบกับสิ่งที่แกย้ำคิดย้ำทำมาตลอดแล้วก็เล่าให้ประชาชนทั่วประเทศฟัง ผมไม่รู้ว่าคนใต้จะรู้สึกเกลียดชังหรืออะไรมากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ ความแยกฝ่ายแตกแยกที่มากกันอยู่แล้วในเวลานี้แต่สิ่งที่คุณชวนพูดมีมิติทั้งทางการเมืองมีมิติทั้ง ทางการบริหารที่มีเบื้องหลังมีนอมินีอยู่หรือไม่นะครับติดตามครับเสียงกับคุณชวนหลีกภัยนะไม่ใช่ข้อมูลด้านเดียวนะครับวันนี้เรามีฝ่ายเพื่อไทยมาโต้กันไปโต้กันมาให้คุณผู้ชมได้ฟังอย่างแน่นอนสามมกราคมผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเกิดกระแสในโลกออนไลน์อย่างมากนะครับสำหรับผู้ใช้ Twitter บัญชีบัญชีหนึ่งเพราะว่าเขาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอส่วนหนึ่งครับจากรายการตอบโจทย์ของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ตอนการเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มองผ่านเลนส์ชวนหลีกภัย ซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ในตอนหนึ่งนะครับ บอกว่าการเลือกปฏิบัติของพรรคการเมืองใหญ่มันมี และกล่าวถึงกรณีที่ตอนนั้นเนี่ยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันนี่แหละครับแต่ว่าในสมัยก่อนเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งเคยยอมรับกับนายชวนเลยบอกว่าหลังจากขอให้ช่วยตรวจถนนที่ภาคใต้เนี่ย นะฮะ อายอาย ซึ่งนายชวนระบุว่าก็ทราบภายหลังนะครับ ที่คุณชัชชาติบอกอายเนี่ยเป็นเพราะว่า มีใครบางคนเนี่ยส่งรัฐมนตรีท่านอื่นที่ไม่ใช่คมนาคมเนี่ยมาดูแลแทนเอ้าแล้วมันเป็นยังไงคมนาคมไม่ได้ดูแลถนนแต่กลายเป็นคนอื่นส่งมาดูแลแทนแล้วไม่มีอำนาจในการจะแบบให้คำตอบนายชวนในเวลานั้นว่าทำไมถนนภาคใต้มันพังเลยครับ แกก็เล่าต่อไปว่า หากเล่าไปอาจจะไม่เชื่อนะครับเพราะบางยุคเนี่ยแกล้งภาคใต้มากนะครับถึงขนาดที่ว่านอกจากจะไม่ทำให้แล้วยังไม่ซ่อมถนนให้พอถามผู้ว่าราชการกรุงเทพคนปัจจุบันดูเถอะนะครับไปถามดูเลยสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยท่านดอกเตอร์ชัชชาตินี่แหละนะครับพวกผมก็ไปพึ่งท่านขอให้ท่านได้ไปช่วยตรวจถนนภาคใต้ให้หน่อย ท่านก็ไปให้นะครับแต่ในที่สุดท่านก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้ครับชัชชาติสิทธิพันธ์ บอกนายชวนหลีกภัยว่าทำอะไรไม่ได้ครับในขณะที่เป็น รัฐมนตรีคมนาคมแล้วนายชวนก็เอาสิ่งที่คุณชัชชาติพูดเนี่ยมาบอกต่อสาธารณชนผ่านช่องไทย พี บี เอส พยานปากสำคัญคนเดียวที่รู้และอยู่ในเหตุการณ์นี้ว่าคุณชวนพูดจริงหรือคุณชวนโกหกคือคุณชัชชาตินะครับงานนี้ เดี๋ยวมีเรื่องต่อแน่นอน นะครับผมเคยถามท่านแล้วครับท่านครับ ทำไมภาคใต้เนี่ยว่าไงท่านพ้นตำแหน่งมาแล้วเนี่ย มาติดใจไปถามอีกท่านบอกผมเลยนะครับอย่าพูดถึงเลยครับผมอายครับเพราะอะไรล่ะ เพราะมันมีคำสั่งพิเศษไงให้คนอื่นมาดูแลแทน นะว่าอย่าไปซ่อมถนนภาคใต้ผมก็เคยถามไปที่อธิบดีกรมทางหลวงว่าท่านครับ ท่านไม่รู้หรือว่าถนนภาคใต้มันเลวร้ายขนาดไหนยุคสมัยนั้นท่านบอกทราบครับนะทราบแล้วทำไมท่านไม่ไปซ่อมดู คุณชวนถามนะครับ สมัยนั้นเนี่ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ตอบกลับมาว่ามันทำไม่ได้ครับท่านถ้าทำเนี่ยผมโดนย้าย ผมก็บอกเอ๊ะ นะผมบอกรัฐมนตรีชัชชาติไปแล้วนี่เขาบอกว่ารัฐมนตรีไม่มีผลอะไรหรอกครับ นะเขาตอบมานะรัฐมนตรีไม่มีผลอะไรหรอกครับบอกคุณชัชชาติไปก็เท่านั้นแหละครับคุณชวนถามทำไมอ่ะ นะครับเขาบอกว่ามีรัฐมนตรีคนอื่นมาดูแลนะตอนหลังเนี่ยผมก็ถามว่ารัฐมนตรีคนไหนคนอื่นเนี่ยอธิบดีก็ไม่ยอมบอกนะครับนะผมบอกอธิบดีไหนๆท่านก็จะเกษียณแล้วบอกมาเถอะนะผมไม่ไปทำอะไรหรอกแค่อยากรู้จริงๆวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าคนที่มาดูแลวันนั้นเนี่ยคือรัฐมนตรีบุญทรงนะครับที่ดูแลจำนำข้าวรัฐมนตรีพาณิชย์น่ะแล้วเขาสั่งมาให้บุญทรงมาดูแลถนนด้วยนะครับผมบอกอ๋องั้นไม่ถามแล้วก็รู้มาทันทีครับถ้าบุญทรงมาแปลว่าใครส่งมา นี่ วันนี้พยาน คนเดียวที่เคยคุยกับคุณชวนนะครับ ก็คือ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับจะสามารถบอกได้ว่าเรื่องนี้จริงหรือโกหก กล้าไหมล่ะครับที่จะตอบให้ประชาชนแล้วก็มีความ มีความตรงไปตรงมามีความจริงใจที่จะพูดทุกเรื่องหรือว่ายังเกรงกลัวคนที่อยู่เบื้องหลังอยู่ตามที่นายชวนเขาเขาพูดถึงว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง อาจจะใครก็ได้ครับ ไม่รู้เป็นคุณทักษิณไหมแต่ใครก็ได้ นะครับแต่คุณชวนเหตุไฉนปลุกคำพูดที่เคยพูดไว้แล้ว ปลุกเรื่องที่ทำให้คนใต้เข้าใจไปอย่างนั้นขึ้นมาในห้วงเวลาที่การเมืองใกล้ยุบสภาหรือไม่ก็หมดวาระนะครับ แล้วมีการเคลื่อนย้ายนักการเมืองกันอยู่ต้องเสร็จภายในเจ็ดกุมภาพันธ์ถ้าตามไทม์ไลน์การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ของกกต.ทีนี้ทางฝั่งเพื่อไทยมีคุณตรีชฎาเลยครับ ออกมา สวนคุณชวนบอกว่าอย่าขุดเรื่องเก่าเลยเพราะไอ้เรื่องเก่าที่ขุดมานั้นเนี่ยมันคือการใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยนะคุณชวน มันใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยนะครับนะไอ้เรื่องงบภาคใต้เนี่ย นะคือทำไมคุณชวนชอบพูดก่อนมีการเลือกตั้งทุกที เนี่ยรอบที่แล้วผมก็ผมก็คลับคล้ายคลับคลาว่าคุณชวนจะพูดช่วงใกล้ๆแบบนี้แหละไอ้เรื่องเนี้ย รอบนี้ก็มีอะไรมาเข้าทางมีอะไรมาเข้าปากแกก็พูดอีกแต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมไงว่าพยานในเรื่องนี้นั่นก็คือคุณชัชชาติตอบไม่ตอบอยู่ที่คุณชัชชาติแล้วนะครับ นะครับ แต่เขาถามว่าสงสัยทำไมชอบมาพูดช่วงใกล้เลือกตั้งแต่ว่าจริงๆผมก็อยากรู้นะ ผมว่าหลายคนฟังอยู่ในเวลานี้ก็อยากรู้นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม น่า นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณตรีชฎา ตรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็เลยมาพูดถึงกรณีที่ชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ในรายการตอบโจทย์นะในตอนการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มองผ่านเลนส์ชวนหลีกภัย โดยมีการกล่าวถึงนะครับการดูแลถนนในภาคใต้สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ ที่เห็นบอกไม่ซ่อมถนนในพื้นที่ภาคใต้และก็ยังมีคำสั่งพิเศษ ให้บุคคลอื่นมาดูแล แล้วระบุชื่อชัดเจนเลยว่าบุญทรงเตริยาภิรมย์ดีนะฮะไม่บอกว่าบุญทรงมาจากไหนเด็กใครในรายการแต่คุณชวนบอกรู้แล้วแหละถ้าบุญทรงมาเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ คุณตรีชฎาเนี่ยบอกว่านายชวนเป็นนักการเมืองอาวุโสนะครับไม่น่ามาให้สัมภาษณ์ในลักษณะเช่นนั้นแต่สิ่งที่นายชวนให้สัมภาษณ์เนี่ยมีความคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงมากๆนะครับ เพราะเธอบอกว่าพรรค เพื่อไทยถูกโจมตีมาตลอดนะครับว่าจัดสรรงบประมาณเฉพาะคนที่เลือกพรรคเท่านั้นซึ่งข้อเท็จจริง นะเป็นเท็จทั้งสิ้นครับเพราะนโยบายของพรรคเพื่อไทยทำเพื่อคนทั้งประเทศ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านคำตอบไปก่อนแต่ทีนี้คำตอบของของของรองโฆษกยังไม่ตรงกับสิ่งที่นายชวนกล่าวหานะ นะแกยังตอบกว้างๆอยู่ซึ่งผมถือว่าเป็นคำตอบที่ไม่ใช่คำตอบแต่ก็อ่านให้นะครับพรรคเพื่อไทยทำเพื่อคนทั้งประเทศเช่นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค ซึ่งอันนี้ท่อนนี้ก็ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่นายชวนพูดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปกองทุนหมู่บ้านงบประมาณก่อสร้างต่างๆก็ทำเพื่อคนทั้งประเทศอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่นายชวนถามนายชวนพูดนะครับอ่ะ ไล่ไหมจบมีไหมสุดท้ายจะมีไหมการตอบเรื่องนี้ นางสาวตรีชฎากล่าวต่อว่าคำกล่าวหาลักษณะนี้เป็นการพูดแบบแผ่นเสียงตกร่อง จึงขอชี้แจงดังต่อไปนี้อ่ะชี้แจงยังไงหนึ่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลมาแปดปีแล้วในขณะที่ประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาลมามากกว่าสามปีนายชวนเองก็สังกัดประชาธิปัตย์เหตุใดจึงไม่ผลักดันงบประมาณต่างๆด้านการซ่อมแซมหรือสร้างถนนผ่านรัฐบาลนี้ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดต้องมาย้อนพูดถึงเหตุการณ์เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วอ่ะผมถือว่าข้อหนึ่งเป็นการชี้แจงที่ไม่ได้ตอบคำถามนายชวนนะครับเพราะนายชวนกล่าวหาห่วงเวลานั้นถ้าตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็ยอมรับมาแต่ว่าอันนี้ข้อหนึ่งผมถือว่าไม่ผ่านนะครับคำตอบเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะถ้าทำดีจริงมันต้องชี้แจงได้ทุกประเด็นทุกกรณี สอง พรรคเพื่อไทยสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างและซ่อมแซมถนนให้กับคนทุกภาคของประเทศตามที่หน่วยงานของรัฐอย่างเช่นสำนักงบประมาณสำนักคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้พิจารณาตามกระบวนการขั้นตอนมาโดยตลอดไม่เคยเลือกปฏิบัติซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากเอกสารงบประมาณของสภาอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเริ่มเข้ามาใกล้เหตุผลที่นายชวนถามแล้ว นายชวนบอกว่าไม่จัดงบมาแต่นี่เริ่มพยายามจะตอบแล้วว่าไปดูเอกสารได้จัดงบไปนะครับ นะฮะ นะข้อที่สามรัฐบาลเพื่อไทยไม่เคยสั่งการให้รัฐมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ไม่ให้จัดสรรงบประมาณให้แก่จังหวัดใดๆตามที่มีข่าวนำเสนอตามคำพูดของนายชวนทั้งนั้นนะครับและก็ข่าวที่นายชวนระบุเนี่ยคนที่ควบคุมการจัดสรรงบประมาณกระทรวงคมนาคมคือนายบุญทรงนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับนายบุญทรงไม่เคยดำรงตำแหน่งใดๆในกระทรวงคมนาคมจึงไม่มีอำนาจสั่งการในการจัดสรรงบประมาณในกระทรวงคมนาคมทั้งสิ้นอ่าอันนี้ตามตามตามอำนาจที่แท้จริงคือเป็นอย่างนั้นนะครับก็อธิบายได้ก็พอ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 เริ่มที่จะตอบ เข้าคำตอบนะครับ แต่แปลกใจครับคำพูดในลักษณะนี้มักจะพูดก่อนการเลือกตั้งเสมอซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีนี้เกิดขึ้นอีกพรรคเพื่อไทยขอเชิญให้ทุกพรรคการเมืองนำเสนอนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนำทางออกให้กับพี่น้องประชาชนหลุดพ้นจากความทุกข์ยากดีกว่านำข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์และเป็นเท็จมานำเสนอต่อประชาชนเพียงเพราะต้องการกลบเกลื่อนความล้มเหลวของพรรคร่วมรัฐบาล โอเคครับได้ฟังคำตอบอย่างนี้ รู้สึกได้รู้สึกได้รู้สึกได้ว่า เป็นคำตอบที่ชวนมองไปข้างหน้าเป็นคำตอบที่ ออกมาในภาพที่ลักษณ์ที่ดีแต่ผมว่านิ่งไปจะดีกว่าถ้าตอบแบบนี้นะครับเพราะว่าคุณชวนเนี่ยเขามีพยาน ถึงอย่างไรก็แล้วแต่จะเป็นความเลวในอดีตความเลวในปัจจุบันถ้ามันเป็นความเลวเสียแล้วนะ อย่างน้อยก็ต้องเอามาเปิดกันและให้ประชาชนได้รู้น้ำหนัก ว่าพรรคไหนเป็นยังไงพรรคไหนเป็นยังไงอาจจะมีข้อดีก็จริงแต่ข้อด้อยก็ต้องเปิดครับให้เขาได้ชั่งน้ำหนักกันแล้วก็พยานในเหตุการณ์ ก็ยังถือว่าคุณชวนมีน้ำหนักมากพอที่จะฟังนะครับพอเผยรายชื่อคุณชัชชาติมามันก็เป็นวิธีหนึ่งในเกมการเมือง แต่เขาเผยมาถึงสองชื่อนะ ท่านชัชชาติซึ่งเป็นผู้ว่าที่มีคะแนนเป็นประวัติศาสตร์นะครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาของคนกรุงเทพและก็คุณบุญทรงสองคนนี้ยังไม่ตาย นะครับยังถามหาความจริงได้ เพราะงั้นก็ไม่แปลกใจถ้าเคลียร์เรื่องนี้ไม่จบอย่าหาว่าคุณชวนตีกินอย่าหาว่าประชาธิปัตย์ตีกินกับเรื่องเก่าเลยครับมันตีกินได้ตลอดชีวิตแหละถ้าไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ว่าในวันนั้นเป็นอย่างไรเพราะพยานที่คุณชวนอ้างถึงยังไม่มีใครตายสักคนเดียว เออนะครับจริงๆแถลงแบบนี้ <laughs> ผมว่าเงียบๆได้คะแนนมากกว่านะ แต่ก็แล้วแต่ครับมันเป็นหน้าที่ของเขา
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์